สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ชนะต่อทีมเกาหลีใต้ 3-0 เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 นัดที่ 4 เกมในวันนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายในการแข่งขันสัปดาห์แรกของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ซึ่งเป็นการพบกับทีมเกาหลีใต้ ในเนชั่นลีกครั้งนี้ ทีมเกาหลีใต้ก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดี แพ้มาทุกนัด และต้องมาเจอกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่ยังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดี และก็เป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะไปได้ 3-0 เซต 25-17 28-26 25-21 โดยในเกมนัดต่อไปทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะต้องเจอกับทีมเยอรมัน ในวันที่ 14 มิถุนายน เวลา 3:30 น.ซึ่งจะแข่งที่ประเทศบราซิล เรามาฟังกันว่าชาวเกาหลีใต้จะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้คนที่หนึ่ง โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า น่าเสียดาย หากเราสามารถได้มาสักหนึ่งเซตในเกมนี้ มันอาจจะทำให้โมเมนตัมของเกมนั้นเปลี่ยนไป ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทีมไทยนั้นแข็งแกร่งมาก พวกเขาพัฒนาไปข้างหน้า สามารถเอาชนะแคนาดา หรือทำให้ทีมชั้นนำต้องเหนื่อยได้เมื่อต้องเจอกับทีมไทย ซึ่งมันแตกต่างกับเกาหลีใต้ในทุกวันนี้ที่เข้าสู่ยุคมืด เจอใครก็ตาม เราก็แพ้และพร้อมที่จะแจกแต้ม ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มีมุมมองคล้ายๆกันตรงนี้ว่า เราทำเต็มที่แล้ว ฉันคิดว่าเกาหลีใต้ในปีนี้ มีรูปแบบการเล่นที่ดีกว่าเนชั่นลีกในปีที่แล้ว แน่นอนว่าการเจอกับทีมไทยในวันนี้ เราอาจจะยังดูอ่อนแอกว่าพวกเขา ควรให้เวลากับทีมอีกสักหน่อย ฉันคิดว่าเกาหลีใต้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงนักวอลเลย์บอลไทยคนหนึ่งในเกมนี้ว่า ดูสิ่งที่พรพรรณทำสิ เธอช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าพรพรรณนั้นเป็นมือเซตที่เหนือกว่ามือเซตของเกาหลีใต้ทุกคน นี่มันระดับโลกของจริง ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่า ถึงจะแพ้ในเกมนี้ แต่ฉันก็ไม่ได้เสียใจเลย ถือว่าเกาหลีใต้ชุดนี้ดูดีขึ้นเยอะ หวังว่าในสัปดาห์ที่ 2 เราจะสามารถเอาชนะได้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า เกาหลีใต้ในวันนี้เราแพ้ให้กับพรพรรณและชัชชุออน ผู้เล่นของไทยถูกยอมรับในเวทีระดับโลก ว่าพวกเขานั้นยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่เกาหลีใต้ของเรากำลังเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่ หวังว่าเราจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ ทีมไทยนั้นพวกเขามีประสบการณ์มากกว่าเรา พวกเขาชุดนี้ทำผลงานได้ดีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องเสียใจ หวังว่าในเกมนี้จะสร้างแรงกระตุ้นให้กับทีมเกาหลีใต้ของเราแข็งแกร่งขึ้นในสัปดาห์ที่ 2 มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ ยังคงเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะทีมไทยได้ในเวลานี้ พวกเขานั้นเต็มไปด้วยผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมหลายคน ดังนั้นจงยอมรับและเดินหน้าให้กลับมาแข็งแกร่งได้เหมือนเดิม ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมผู้เล่นของไทยในเกมนี้ว่า ทีมไทยนั้นมีมือเซตอันดับต้นๆของโลกอย่างพรพันธ์หรือมีมือตบอย่างชัชชุออน อัชราพร ผู้เล่นเหล่านี้มีประสบการณ์มากมาย และพวกเขาก็ดีพอที่จะจัดการเกาหลีใต้ชุดนี้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวถึงการทำคะแนนของทีมไทยจากชัชชุออนในเกมนี้ว่า การตบหัวเสาของชัชชุออนมันยากเกินที่จะรับไว้ได้ ถ้าเราต้องการชนะพวกเขาควรหาตำแหน่งบล็อกที่แข็งแกร่งกว่านี้ นั่นคือวิธีหยุดเกมบุกของไทย ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า น่าเสียดาย เกมนี้ฉันลุ้นมาก โดยเฉพาะในเซตที่ 2 เรายังขาดความเด็ดขาดในการโจมตี เพราะถ้าได้เซตที่ 2 มันอาจจะทำให้รูปเกมในวันนี้เปลี่ยนไปก็ได้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเกมวันนี้ว่า เมื่อก่อนการเจอกับทีมไทยนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ปัจจุบันใครๆก็อยากเจอกับเกาหลีใต้ เพราะมันเป็นเรื่องง่ายที่จะได้คะแนนจากเกาหลีใต้นั่นเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมา ทีมไทยนั้นไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พวกเขาพัฒนาอย่างรวดเร็ว และส่งผู้เล่นไปยังลีกชั้นนำของโลก ดังนั้นเราควรเรียนรู้พวกเขามากกว่าการตำหนิผู้เล่นของเราเอง ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มาวิเคราะห์เกมในวันนี้ว่า ทีมไทยไม่ใช่ทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่ แต่พวกเขามีความน่ากลัวในวิธีการเล่นที่หลากหลาย ซึ่งทีมจากยุโรปหลายๆทีมก็แพ้ให้กับพวกเขามาแล้ว เกาหลีใต้ไม่ต้องเสียใจ เพราะวันนี้เราได้เห็นถึงพัฒนาการของทีมที่ดีขึ้น หวังว่าในสัปดาห์ที่ 2 ต้องแก้ไขปัญหา และมันจะทำให้ทีมเราได้แต้มขึ้นมาบ้าง ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมา คงไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากปีที่แล้ว เกาหลีใต้ของเราคงจะอยู่รั้งท้ายของตาราง ฉันรู้สึกหดหู่มากที่ได้เห็นวอลเลย์บอลของเราตกต่ำได้แบบนี้ หลังจากที่พวกเราเคยประสบความสำเร็จมากมายเมื่อก่อน ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบ ระหว่างทีมจากเอเชียด้วยกันเองตรงนี้ว่า ดูจีน ญี่ปุ่น และไทยสิ แล้วหันกลับมาดูทีมของตัวเอง พวกเขาพัฒนาอยู่ตลอดเวลา แต่ทีมเกาหลีใต้ของเราไม่อยากจะมองเลย ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าเกาหลีใต้คงต้องใช้เวลาอีก 2-3 ปี ถึงจะทำให้ทีมกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือบางทีอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านั้น ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นของไทย ที่จะไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ตรงนี้ว่า เห็นผู้เล่นของไทยในวันนี้ ฉันคิดว่าพรพันธ์หรือวิภาวี จะได้มาช่วยสอนวิธีต่างๆ ให้กับเยาวชนของเราในลีก และมันจะทำให้วอลเลย์บอลลีกของเกาหลีใต้นั้น สนุกมากยิ่งขึ้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ควรหาผู้เล่นที่ดีกว่านี้มา ฉันคิดว่าหลายคนในเกมนี้เล่นได้ห่วยแตกมาก ทั้งที่จริงเราสามารถเอาชนะทีมไทยได้ ควรมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ เกาหลีใต้ยังคงอ่อนแอเกินไปสำหรับเนชั่นลีก เพราะการแพ้ทุกเกมแบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก เราควรพักการเข้าร่วมเนชั่นลีกไปก่อน จนกว่าทีมเกาหลีใต้จะกลับมาดีขึ้น และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้คนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่า สู้กับทีมไทยยังไม่ได้เลย ไม่อยากคิดเลยว่าเกมนัดที่เหลือจะโดนอีกเท่าไหร่ ฉันคิดว่าเราควรเก็บกระเป๋ากลับบ้าน ตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่า และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเกาหลีใต้ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ชนะต่อทีมเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 นัดที่ 4 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ